สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้วันที่ สิบหก มิถุนายน สองห้าหกห้า นะคะ ก็ใกล้วันที่จะเข้าพรรษาแล้วนะคะ ท่านผู้ชม อย่าลืมนะคะ เลขที่สวนธรรมเมื่อปีที่แล้ว เข้าพรรษาเข้าติดต่อกันหกงวดนะคะ แล้วก็มาหลุด สองงวด แล้วก็มาเข้า อีกสามงวด แล้วก็มามาหลุดอีก หลายงวดเลยทีเดียวนะคะ สังเกตดูแล้วเลขที่สวนธรรม ถ้าเข้าก็คือจะเข้ายาวนะคะสี่ห้างวดหกงวด นี่เพิ่งเข้าเป็นงวดแรกนะคะ ถ้าเข้างวดนี้ก็คือเป็นงวดที่สองนะคะ สาวดำก็ได้ตัวเลขมาแล้วนะคะ ก็เลยจะมาบอกท่านตอนเช้าวันนี้วันที่สิบเก้าค่ะ เลขของอาจารย์พลกทมเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าท่านให้มาสองหางนะคะศูนย์หกเจ็ดแล้วก็ศูนย์เก้าเจ็ด นะอันนี้ก็ถือว่าถือว่าถูกนะคะให้มาแค่สองหางอย่างเงี้ย ถ้าเราตัดซื้อเราก็ถูกทั้งสองอันเลยนะคะ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะอย่างที่สาวดำบอกว่า ถ้ามีตัวเลขสาวดำก็ถึงจะลงให้ ถ้าไม่มีตัวเลขสาวดำก็ไม่ได้ลงให้นะคะ ในงวดนี้ งวดเมื่อกี้นี่ก็มีหลักฐานชัดเจนเข้ากันหลายคนนะคะเข้าทั้งสามตัว ตรงเข้าทั้งสองตัวตรง เข้าทั้ง สองตัวตรงบนล่างเลยทีเดียวนะคะของ ของอาจารย์แม่นะคะ ของอาจารย์แม่นี่เข้าทั้งบนทั้งล่างท่านก็บอกแล้วนะคะว่าสูตรเต็มของท่านไม่เคยหลุด นะคะแต่ท่านก็เพิ่งทำส่งให้สาวดำเป็นงวดแรกนะสำหรับสำหรับเลขที่ ที่ที่ที่ไม่ตัดนะคะ สาธุก็ขอให้งวดนี้เข้า แบบนี้อีกนะคะ เอฟ ซี จะได้ถูกจะได้มีเงิน จะได้ไม่ขัดสนการเงินนะคะ มันก็เป็นไปตาม ความเป็นจริงอะเนาะใกล้จะเข้าพรรษาแล้วสาวดำก็มีความหวังแบบนั้นเพราะว่ามันก็มีหลักฐานอยู่ชัดเจนอันนี้ของอาจารย์พลกทมนะคะ นี่ของงวดที่แล้วของท่านเห็นไหมคะ อ่าศูนย์เจ็ดทั้งสองนั่นเลยนี่ก็เหมือนกันนะคะนี่ ศูนย์แปดเก้า ศูนย์เจ็ดห้านะคะ เนี่ยท่านให้มาอย่างนี้นะคะ อ่า ใครที่ชอบใครที่ติดตาม เลขในสวนธรรมก็ รีบเอาไปซื้อเอาไปหาได้เลยนะคะ อ่าแล้วก็ ไปไหนมาไปไหนมาอ่ะเอามาลูกมามา มามาเอาแล้วมาไปอันนี้ลูก อืม ย่าย่า ตื่นแล้วไปถ่ายไปโยกไปถ่ายข้างนอกแล้วก็มา ยิงมา เดี๋ยวก่อนนะลูกเดี๋ยวก่อนนะ อ่าอันนี้ก็คือ ผู้ใหญ่ใจเย็นนะคะ นี่ค่ะผู้ใหญ่ใจเย็นนะคะ นี่ค่ะ งวดที่สิบหกมิถุนายนก็มีหลักฐานชัดเจนนะคะ เข้าแปดศูนย์เจ็ดตรงๆแล้วก็เข้าศูนย์เจ็ดตรงๆนะคะ เราก็มีหลักฐานชัดเจนนะคะ ก็ของวดนี้เข้าอีก นะคะ หลายๆท่าน คิดเหมือนสาวดำไหมสาวดำว่า ถ้าคนที่ติดตามคลิปของสาวดำติดตามคลิปของเลขในสวนธรรมก็จะรู้ดีนะคะว่า ถ้าหลุดก็หลุดยาวเหมือนกัน สามถึงห้างวดเลยทีเดียวนะคะ แต่ถ้าเข้าก็เคยมีเข้านะคะหกงวดติดแล้วก็ห้างวดติดนี่ถ้าเข้าเราจะเป็นแบบนั้น สาวดำก็มีความหวัง แบบนั้นนะคะ งวดนี้เป็นงวดที่สองแหละเลขที่สวนธรรม ได้มาแล้วนะคะผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะ นี่มาแล้วนะคะผู้ใหญ่ใจเย็นนะคะ ผู้ใหญ่ใจเย็นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ สาวดำก็เก็บหลักฐานไว้เพื่อได้ นั่นมานะคะ ผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะ ให้มาสิบหางเหมือนเดิมนะคะ ท่านก็ดูนะคะพิจารณาดูว่าชอบ เลขไหนนะคะหรือเรา เราเจาะเอาเฉพาะตัวที่เราชอบก็ได้นะคะหรือว่าเราจะเอา ก็ไม่ไม่ทราบนะคะคือท่านก็ดูเอาเองนะคะว่าท่าน จะเจาะเอาซื้อตัวไหนนะคะ อ่า แล้วแต่บุญเรานะคะแล้วแต่บุญวาสนาของเราค่ะ นะคะแล้วแต่บุญวาสนาของเรานะคะ ก็ได้มาเลขผู้ใหญ่ใจเย็นแล้วก็เลขอาจารย์พลกทมนะคะ สาธุงวดนี้ขอให้เข้าตรงๆอีกทีเถอะนะคะ เลขสาวดำ ชอบ อืม โอ้ยยังมี ยังมีเจ็ดเก้าอยู่นะคะน่ะ ศูนย์เจ็ดศูนย์เก้ามีเจ็ดเก้าอ๋อเราก็ตัดซื้อเอานะคะ ตัดซื้อเก้า ศูนย์เก้า ศูนย์เก้าศูนย์แปดอะไรประมาณนี้ก็แล้วแต่เราชอบของเราเนาะ อันนี้ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ นี่หลักฐานในผู้ใหญ่ใจดีค่ะ นะคะงวดที่แล้วท่านให้เฉพาะ เฉพาะสามตัวนะคะ ให้มีเฉพาะสามตัว งวดนี้ ก็คง อ้าวยาย่าจะเอาไปกินอย่างนั้นสิลูก ยาย่า วันนี้ก็ได้มาแล้วนะคะผู้ใหญ่ ใจดี นั่นแหละคืองวดที่ผ่านมางวดวันที่สิบหก อันนี้งวดที่หนึ่งกรกฎาคมสองห้าหกห้าเนี่ยค่ะผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ท่านให้มาแบบนี้นะคะ ดูเอานะคะดูเอานะคะ ดูเอาค่ะ ชอบก็จัดเลยนะคะชอบก็จัด ขัดเราก็ไม่ต้องดูไม่ต้องซื้อนะคะ ก็งวดนี้เข้าหลายอาจารย์มากเลยทีเดียว คือคือเข้า มีมีไม่เข้าสองสามใบเองนะคะ อ่า เดี๋ยวก็คงจะทยอยได้จะทยอยให้มานะคะ อ่าก็ สาวดำก็จะเก็บ หลักฐานกะ ใบของงวดที่แล้วไว้เพื่อจะเอาให้ท่านได้ดูว่าบางท่านก็ไม่ได้ดู เนาะบางท่านก็ไม่ได้ดูเลขในในสวนธรรม นะคะมันก็มีหลักฐานชัดเจนค่ะ ชื่นชอบก็เอานะคะอันนี้ ก็ก็สรุปแล้วเราได้มาของ ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ศูนย์ เจ็ดเก้า เก้าศูนย์แปด ศูนย์ห้าเจ็ด สองตัวมีแปดศูนย์ ศูนย์เก้าเจ็ดเก้าเจ็ดห้านะคะ นั่นนะของผู้ใหญ่ใจดีนะคะ แล้วก็มาของผู้ใหญ่ใจเย็นค่ะ ผู้ใหญ่ใจเย็นนะคะ ของท่านให้มาชุดใหญ่เหมือนเดิมนะคะชุดเมื่อกี้นี่ก็ชุดใหญ่ชุดเต็มนะคะ คงไม่ต้องอ่านนะคะมันมันหลายตัวนะคะ ท่านก็พิจารณาดูนะคะ เนี่ย ถ้าเลขสวยนะใครชอบตัวไหน แต่ถ้าเป็นสาวดำซื้อเหมือนสมัยก่อนสาวดำก็ซื้อหมดเลยค่ะซื้อหมดตั้งสิบหางเนี่ย ตัวละสิบบาท ก็ยังได้กำไรเนาะ อ่า อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสาวดำเอามาเอามาดูอันนี้ก่อนมันได้ มีแต่เขียนเขียนแล้วไม่ได้ดูว่า มีเลขเข้า เหมือนกันไหม เออ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันนี้เลข เลขผู้ใหญ่ใจดี ผู้ใหญ่ใจดีเทียบกับเลขผู้ใหญ่ใจเย็นดูที่ว่ามีไหมนี่ ผู้ใหญ่โอ้มีเหมือนกันแล้วนี่ท่านผู้ชม ศูนย์เจ็ดเก้านะคะอันนี้ศูนย์เจ็ดเก้าอันนี้นี่นี่นี่อันนี้อันนี้ เจ็ดศูนย์เก้าค่ะ อันนั้นเก้าศูนย์แปดโอ้ผู้นี่ท่านผู้ชมเก้าศูนย์แปดก็ตรงกันค่ะ แล้วก็อะไรศูนย์ห้าเจ็ด ศูนย์ห้าเจ็ด ไม่มีนะคะ ไม่มีมีแต่ศูนย์เจ็ดหกนะคะ แล้วสองตัวล่ะสองตัวมีไหม สองตัว อะไรเจ็ดเก้าเจ็ดห้ามีไหม อ่าเจ็ดเก้ามีนะคะ เจ็ดห้าไม่มี ศูนย์เก้ามีไหม ศูนย์เก้าก็ไม่มี แปดศูนย์ไม่มีค่ะอ่าเลขสองตัว อ่าเหมือนกันแค่เจ็ดเก้านะคะ อันนี้ของอาจารย์พล อาจารย์พลเหมือนไหม อ้าว อาจารย์พลแปดศูนย์ศูนย์แปดนี่เหมือนกันนะคะอาจารย์พลนะคะ แล้วก็เจ็ดห้าอ้าวเจ็ดห้าตรงค่ะ ตรงสามตัวเลยค่ะท่านผู้ชม อ๋อนี่ถ้าเกิดว่าเรา ท่านตัดมาศูนย์เก้ามันก็ตรงกันหมดเลยนะคะนี่ อันนี้ศูนย์แปดเก้าอันนี้ก็ศูนย์เก้าศูนย์แปดอันนี้ศูนย์เจ็ดห้าอันนี้ศูนย์ห้าเจ็ดอ้าวตกท่านผู้ชมพิจารณาดูนะคะอันนี้เลขตรงกันนะคะ อ๋องวดนี้น่าจะปังๆอีกแล้วนะคะนี่นะ น่าจะปังๆอีกแล้วท่านผู้ชม นะคะ ก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะน่าจะปังๆอีกแล้ว พิจารณาดูนะคะขอให้ทุกๆท่านโชคดีค่ะ ตัวเลขนะคะ นี่คือตัวเลขในสวนธรรมก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ได้มาก็ถึงจะมีลงให้ นะคะ ขอทุกท่านโชคดีค่ะ